คุณเคยหลงทางในเมืองใหม่โดยไม่มีเครื่องนำทางหรือเปล่า หรือแบตเตอรี่เกิดหมดในคอนเสิร์ตของวงดนตรีที่คุณชื่นชอบ เมื่อพวกเขากำลังจะเล่นเพลงของคุณ นี่เป็นเพียงสองช่วงเวลาที่คุณต้องการให้โทรศัพท์ของคุณไม่ทำให้คุณผิดหวัง แต่แบตเตอรี่ของคุณอาจคิดต่างออกไป คุณจะทำอย่างไรเพื่อเอาชนะข้อโต้แย้งนี้ สิ่งแรกที่คุณอาจทำคือปิดแอปทั้งหมดที่ทำงานในพื้นหลัง มันดูเหมือนจะเป็นวิธีที่สมเหตุสมผล แต่จริงๆ แล้วทำให้สิ่งต่างๆ แย่ลง เมื่อคุณบังคับออกจากแอป โทรศัพท์คุณจะใช้พลังงานอันล้ำค่าไปกับการปิดแอป และล้างแอปออกจากแรม และเมื่อคุณตัดสินใจเปิดแอปอีกครั้ง แอปจะใช้ทรัพยากรมากขึ้น เพื่อทำให้แอปกลับมาทำงานอีกครั้ง เมื่อคุณออกจากแอปหนึ่งและเริ่มใช้อีกแอปหนึ่ง แอปแรกจะถูกจัดเก็บไว้ในแรม มันจะอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ ในสถานะพร้อมที่จะเปิดใช้ใหม่อีกครั้ง ในสภาพเดิมทุกประการ และจะกลับมาทำงานอีกครั้งโดยไม่เปลืองแบตเตอรี่ เวลาหรือข้อมูลใดๆเพิ่มเติม โทรศัพท์ของคุณมีกลไกการจัดการหน่วยความจำของตัวเอง มันจะปิดแอปที่คุณไม่ได้ใช้เป็นเวลานาน หรือแอปที่ใช้แบตเตอรี่มากกว่าที่ควร หมูน้อยจอมตะกละพวกนั้นน่ะ คุณสามารถช่วยให้ระบบทำงานได้อย่างราบรื่น และรวดเร็ว โดยไม่พยายามทำงานแทนโทรศัพท์ และปล่อยให้ระบบตัดสินใจว่าจะให้แอปใดทำงานในพื้นหลังต่อไป คุณใช้ภาพสีสันสดใสจากวันหยุดที่ผ่านมาเป็นวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์ของคุณหรือเปล่า ไม่ชัดเจนนัก แต่ภาพนี้อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่ของคุณหมดเร็วกว่าที่เคย โทรศัพท์รุ่นใหม่หลายรุ่นมีหน้าจอ โอ แอล อี ดี เมื่อคุณตั้งค่าวอลเปเปอร์สีเข้ม โทรศัพท์จะไม่ใช้พลังงานไปกับการทำให้พิกเซลสีดำสว่างขึ้น ดังนั้นยิ่งมีพื้นที่มืดบนหน้าจอมากเท่าใด โทรศัพท์ก็ยิ่งกินแบตเตอรี่น้อยลงเท่านั้น คุณยังสามารถเปิดโหมดมืดได้อีกด้วย มันสามารถกระตุ้นแบตเตอรี่ในโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของคุณเล็กน้อย คุณสามารถเลือกที่จะเปิดใช้งานในเวลาพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นโดยอัตโนมัติทุกวัน ถ้าคุณเปิดโหมด Dark Alarm คุณก็จะได้ไอศครีมช็อกโกแลตในโทรศัพท์ ข้ามมันนั้นไปก่อนดีกว่า ทางออกหนึ่งที่ช่วยได้เสมอทั้งในโทรศัพท์และแล็ปท็อปคือการปรับความสว่างของหน้าจอ คุณสามารถปิดใช้งานโหมดแสงสว่างอัตโนมัติเพื่อประหยัดพลังงานได้ เซ็นเซอร์ตรวจจับแสงที่ใช้พลังงานมากขึ้น ในการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม เพื่อเลือกระดับแสงที่เหมาะสม คุณสามารถหรี่ความสว่างของหน้าจอให้อยู่ในระดับที่สบายตาได้ด้วยตนเอง และไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานไปกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการจริงๆ คุณยังสามารถลดเวลาล็อกอัตโนมัติให้สั้นลงได้ ยิ่งหน้าจอของคุณดับเท่าไหร่ตอนที่คุณไม่ได้ใช้โทรศัพท์ก็ยิ่งใช้พลังงานน้อยลงเท่านั้น ระยะเวลาเริ่มต้นคือ สามสิบ วินาทีสำหรับโทรศัพท์ส่วนใหญ่ แต่คุณอาจลดเวลาลงเป็น สิบห้า วินาทีได้ เร็วกว่า สอง เท่า การทำแบบนี้อาจช่วยประหยัดพลังงานได้มากสำหรับคุณ คุณต้องการชาร์จโทรศัพท์ของคุณจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรืออาจจะชาร์จต่อหลังจากที่แบตเตอรี่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว การทำเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องดีเลย ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าช่วงที่ดีที่สุดคือระหว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากคุณต้องการให้แบตเตอรี่ของคุณใช้งานได้นานขึ้น และอายุการใช้งานที่ดีขึ้น หากคุณปล่อยให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหลือศูนย์ตลอดเวลาแล้วจึงชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ การทำแบบนี้อาจทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วกว่าปกติได้ ทางออกอีกหนึ่งวิธีสำหรับแบตเตอรี่ที่หิวโหยของคุณ คือเครื่องชาร์จแบบพกพา พวกมันมาในรูปทรง สี และขนาดมากมาย คุณเพียงแค่ต้องตัดสินใจว่าคุณต้องการพลังงานมากแค่ไหน มีบางรุ่นที่สามารถช่วยให้โทรศัพท์ของคุณมีอายุการใช้งานได้จนถึงสิ้นวัน และบางรุ่นที่แข็งแกร่งกว่าที่ช่วยให้คุณใช้งานได้ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ คุณจะต้องชาร์จแบตเตอรี่แบบพกพาของคุณก่อนที่จะนำไปเสียบเข้ากับโทรศัพท์ของคุณ แต่อย่าชาร์จนานจนเกินไป ให้ชาร์จเมื่อคุณกำลังจะใช้งานเท่านั้น เพราะยิ่งคุณใช้ชาร์จค้างเอาไว้นานเท่าไหร่ ระยะเวลาที่คุณจะชาร์จได้ก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น รุ่นที่เล็กกว่าและราคาไม่แพง มักจะใช้งานได้ สองร้อยถึงสามร้อย รอบ หากคุณไม่ได้ใช้งานแบตเตอรี่พกพามากขนาดนั้น ให้ชาร์จอย่างน้อยหนึ่งครั้งใน สาม เดือน เพื่อให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ และใช่ การใช้โทรศัพท์ของคุณในขณะที่กำลังชาร์จ ด้วยแบตเตอรี่พกพาของคุณนั้นปลอดภัยอย่างยิ่ง คุณได้ลองซื้อเคสชาร์จโทรศัพท์สำหรับอุปกรณ์ที่คุณชื่นชอบแล้วหรือยัง มันเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ หากคุณใช้เวลาอยู่ข้างนอกเป็นเวลานาน แต่เราทุกคนก็อยู่ข้างนอกกันทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ นอกจากนี้คุณยังไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในกระเป๋าของคุณ ซึ่งแตกต่างจากแบตเตอรี่พกพา มันทำให้โทรศัพท์มีขนาดใหญ่ขึ้น หากคุณต้องการเคสที่ทรงพลังกว่านี้ คุณก็ต้องทำใจว่าเคสจะใหญ่และหนักกว่ารุ่นอื่นๆ และแน่นอนว่าเมื่อเลือกเคสในอุดมคติได้แล้ว ก็อย่าตกเป็นเหยื่อสินค้าราคาถูก สินค้าคุณภาพต่ำอาจทำให้โทรศัพท์หรือแบตเตอรี่เสียหายได้ ผมได้ยินมาว่าที่ชาร์จไร้สายแฟนซีเหล่านั้น สามารถทำอันตรายกับแบตเตอรี่ของคุณได้เช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายขนาดนั้น การชาร์จแบตเตอรี่ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม ไม่ว่าจะใช้แบบไร้สายหรือไม่ก็ตาม ความร้อนสามารถทำให้กระบวนการเสื่อมสภาพเร็วขึ้น และทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่สั้นลง เมื่อคุณวางโทรศัพท์ลงบนที่ชาร์จแบบไร้สาย มีโอกาสสูงที่โทรศัพท์จะไม่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แม้ว่าคุณจะจัดเรียงขดลวดทั้งหมดในที่ชาร์จและสมาร์ทโฟนแล้ว แต่พลังงานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะจบลงที่แบตเตอรี่โทรศัพท์ของคุณ และนั่นเป็นกรณีที่ดีที่สุด ส่วนที่เหลือจะกลายเป็นความร้อน และไม่ได้อยู่ในรายชื่อเพื่อนที่ดีที่สุดของแบตเตอรี่ของคุณ ในกรณีที่ดี เครื่องชาร์จไร้สายที่ดีที่สุดจะมาพร้อมกับพัดลมระบายความร้อนเพื่อลดความร้อน และอุปกรณ์นี้น่าจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต คุณจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของโทรศัพท์ ผมมั่นใจว่าคุณรู้ว่าการเปิดโหมดเครื่องบินบนโทรศัพท์ของคุณ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการประหยัดแบตเตอรี่อันมีค่า แต่คุณเคยลองทำเช่นเดียวกันกับแล็ปท็อปของคุณหรือไม่ ก็เหมือนกับการปิดไฟในห้องที่ไม่ได้ใช้งาน หากคุณต้องส่งข้อความสำคัญ หรือทำงานนำเสนอที่สำคัญให้เสร็จ และมีข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องการในเอกสาร คุณคงไม่จำเป็นต้องเปิด YouTube Facebook และห้องแชทโปรดของคุณพร้อมกันหรอกใช่ไหม การอัปเดตมีแต่จะทำให้คุณเสียสมาธิ และแบตเตอรี่ก็จะหมดไวเหมือนน้ำ บน Windows คุณสามารถเปิดใช้งานโหมดเครื่องบินในแถบหน้าแรกได้ คุณสามารถเปิดใช้งานโหมดเครื่องบินในแถบแรกได้ Mac ไม่มีฟังก์ชันนั้น แต่คุณสามารถปิด Wi-Fi Bluetooth และบริการระบุตำแหน่งได้ ซึ่งก็เหมือนกันได้ ถ้าตอนนี้การเปิดโหมดเครื่องบินนั้นยอดเยี่ยมมาก การปิดโทรศัพท์ไปเลยน่าจะดีกว่าใช่ไหม ไม่เชิง มันจะไม่ได้ผลหากคุณวางแผนที่จะใช้มันอีกครั้งในหนึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้น การเปิดปิดสวิตช์ทั้งหมดใช้พลังงานแบตเตอรี่มากเกินไป เมื่อถึงจุดหนึ่ง หน้าจอโทรศัพท์ของคุณจะไม่สว่างอีกต่อไป เพราะในขณะที่คุณพยายามประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่ของคุณก็หมดเกลี้ยง ระบบปฏิบัติการของคุณทันสมัยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือเปล่า มันไม่ได้เป็นแค่แผนการตลาดที่ผู้ผลิตคิดค้นขึ้น แต่พวกเขาปรับปรุงระบบปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องจริงๆ เวอร์ชันล่าสุดจะมี patch และการแก้ไขสำหรับปัญหาทุกประเภท รวมถึงสุขภาพแบตเตอรี่ด้วย และระบบปฏิบัติการที่ใหม่กว่าทำงานได้ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า การอัปเดตส่วนใหญ่ควรดาวน์โหลดโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณเห็นอะไรใหม่ๆ เมื่อคุณตรวจสอบด้วยตนเอง ให้ดาวน์โหลดมันซะ โทรศัพท์ของคุณจะต้องมีความสุขกับเรื่องนี้ เมื่อคุณติดตั้งแอปใหม่ คุณมักจะตกลงทุกอย่าง เพราะคุณแทบรอลองใช้งานแทบไม่ไหว คุณพลาดแล้ว ให้ตรวจสอบอีกครั้งว่าคุณยอมรับที่จะรับการแจ้งเตือนแบบ Push และการแจ้งเตือนจากแอปต่างๆ หรือไม่ และเหลือไว้เฉพาะที่จำเป็นจริงๆ เช่นอีเมลที่ทำงาน คุณสามารถปิดการใช้งานสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ในการตั้งค่าของคุณ ส่วนแบตเตอรี่ในการตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณ สามารถให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีประหยัดพลังงานได้ ดูว่าแอปใดที่กินพลังงานมากที่สุด เมื่อคุณระบุตัวผู้ร้ายเหล่านั้นได้แล้ว ให้ดูการตั้งค่าสำหรับแต่ละอัน คุณสามารถลองปิดใช้งานการอัปเดตเบื้องหลังได้ แอปบางตัว โดยเฉพาะแอปข่าวสาร และโซเชียลมีเดีย มัก refresh ข้อมูลโดยที่คุณไม่รู้ หรือขอให้ทำ แต่ตอนนี้คุณก็รู้แล้ว